เอาละครับขอสวัสดีด้วยนะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในเกม Akinator ก็ ผมคิดว่าหลายคนก็คงจะรู้จักเกมนี้กันดีเนาะเพราะว่ามันฮิตเมื่อเออมันฮิตเมื่อราวๆห้าหกปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ดีๆผมก็ คิดขึ้นมาได้ว่า เอ้ยไอ้ Akinator มันจะรู้จักอะไรพวกนี้ไหมเออก็เลย เอาลองเอามาเล่นดู ก็ตัวละครที่เราจะทายในวันนี้ก็จะเป็นตัวละครใน Kamen Rider อ่ะ เราจะให้มันทายพระรองของ Kamen Rider กัน คิดว่า มันไม่น่าจะรู้นะ ลองดูแล้วกัน ตอนเนี้ยตัวแรกที่เราคิดมาในหัวเนี่ย เรา ลองเป็นกาแท็กแล้วกัน ว่ากาแท็กเนี่ยมันจะ เดาง่ายๆ ไม่น่ายาก ให้เราเลือกว่าจะให้ทายอะไรใช่ไหม มี character มี object แล้วก็มี animal แล้วก็ อะไรอะ เป็นบุคคลที่มีตัวตนจริง ไม่ไม่น่า ไม่น่ามีตัวตนจริง เราจะทายกาแท็ก เราคิดว่ากาแท็กเนี่ยไม่น่ายาก เออ มันไม่น่ายากหรอก เพราะว่าคาบุโตะมันค่อนข้างดัง มีเกมเดี่ยวของตัวเองด้วย คือมันไม่ใช่ทุกตัวนะที่จะมีเกมเดี่ยวเป็นของตัวเองอะแน่ๆจะมีคาบุโตะแล้วก็ริวคิ ที่แบบที่แบบเป็นเกมเดี่ยวของตัวเองแล้วแบบดังๆเลยนะ อธิบายซะยาวเลย พูดญี่ปุ่นได้ อ่ะ พูดได้ พูดได้แหละ ถึงเราฟังภาคไทยก็เถอะ ตัวละครนี้เป็นเด็กผู้หญิงหรือเปล่า ไม่ใช่ มีผมสีดำ มันก็ มันก็ดำแหละนะ มันก็ดำแหละนะ เปิดไปด้วย คือ คือผมก็ไม่สามารถจำลักษณะตัวละครได้แบบเป๊ะๆ เข้าใจไหม เออ เพราะฉะนั้น เออ ผมก็จะเปิดเทียบไปด้วย ใส่หมวก ไม่ใส่หมวก สู้ด้วยดาบเหรอ กาแท็ก ใช่ กาแท็ก เอ้ย มันเป็นมีดสั้น เออ นับ นับเป็นดาบแล้วกันนะ นารูโตะ ไม่ใช่ คิเมสึโนะไยบะ เออเนี่ย พอมันเป็นดาบมาเรา มันจะถูกไหมว่าพอมันเป็นดาบมาอย่างเงี้ย มันจะ มันจะไขว้ มันจะเขวตรงที่เราบอกว่าเป็นดาบนี่แหละ Attack on Titan เฉยเลย นี่มันเป็นดาบยาวหมดเลยนะ มีน้องสาว มันไม่มีปะ มีแค่พี่เทพ มีแค่เทนโดที่มีน้องสาวในเรื่องอะ ไปโรงเรียนไม่ได้ไป อะไรมาจากเรื่องอะไรอะ อาจจะชื่อหนังเหรอ Big Muscle มีกล้ามใหญ่เหรอ ไม่มี ผมยาว ไม่ไม่เชิงนะ ไม่น่าใช่ผมยาวนะ มันก็สั้นแหละ คือมันไม่ได้ยาวแบบยาวแบบเป็นผู้หญิงอ่ะ อันนี้คือยาวในลักษณะของผู้ชายอ่ะ ก็เออไม่ยาวแล้วกัน Usually wear black ปกติใส่เสื้อสีดำไหม ไม่แน่ใจ มันก็เปลี่ยนตลอดนะ Character name after a sweet ไม่ มาจากอนิเมะ ไม่ใช่ Character B ไม่ใช่ อ่า มันมาแล้ว Relate card เนี่ย ถ้าเป็นการ์ดอ่ะ มันจะ มันจะเมนไปทางไอ้นี่เว้ย มีริวคีเบรดแล้วก็จะมีดีเค ซึ่งไม่ใช่ Character Red เนี่ยถ้า Red อะมันจะ มันจะถ่ายพวกพระเอกก่อน ดูทรงก็รู้มันจะถ่ายพวกพระเอกก่อน Win X Club Win X Club คือเรื่องอะไรอะ New Vegas ชื่อเรื่องเหรอ Fallout แล้วมันญี่ปุ่นยังไง มันเกี่ยวกับไรเดอร์ยังไง เป็นด็อกเตอร์ ไม่ใช่ เนี่ยถ้าด็อกเตอร์นะ ถ้าด็อกเตอร์มันจะไปเอ็กเซอ่ะนี่ไง <laughs> มั่ว มึงมั่ว มันอาจจะเขวตรงที่เราบอกว่าใช้ดาบก็ได้นะ ทายต่อสิ Portal เหรอ ไม่ใช่ แล้วทำไมมันถึงไปถึง Zero One ได้อะ เราไม่ได้พูดอะไรที่เกี่ยวกับ Zero One เลยนะ Hit Hard ไม่แน่ใจแล้วกัน Have Blue อ่ะอ่ะอ่ะให้มันก็ได้ เผื่อมันจะรู้บ้าง ดนตรี The famous on music musical ไม่ character นี้ตายไหม ไม่ตาย เป็น queen เอามันยังไม่ถามเพศด้วยเนาะ เพนบอล ตัวไหนอะโจมตีด้วยเพนบอล Character Blue ใช่ Mother Alive แม่มีชีวิต I don't know Character Connection with Fire เชื่อมต่อกับไฟ ตัวอะไรวะเชื่อมต่อกับไฟมันหลายตัวมากเลยนะ ไม่ใช่ ใช้ปืน ไม่ใช่ จิว ไม่ใช่ YouTube วิดีโอ ไม่ใช่ สีม่วง กูก็บอกสีฟ้า Funny Haircut ไม่น่า สนุกกับตัดผมเหรอ มีลิงก์กับสีฟ้า กูบอกสีฟ้าไปสามรอบแล้วดราก้อนบอลไม่ใช่ กูบอกไรเดอร์มันเกี่ยวกับดราก้อนบอลยังไงวะ ใส่ไทยใช่ อ่ะ มันทายแล้ว อ๋อ ยังไม่ทาย มี super speed อ่ะใช่ shooting game มึง คำถามมึงเริ่มมั่วแล้วนะ fly บินได้เหรอ ปกติมันบินไม่ได้ แต่พี่เทพ พี่เทพร่างนั้นมันจะมีเหมือนมีปีกอะ แต่ไม่เกี่ยวกับพี่เทพ เราทายเจาะตัว เฮ้ย เฮ้ย ถือว่ายังโอเคอยู่ เพราะมันทายผิดไปหนึ่ง ทายผิดไปหนึ่งรอบ ถือว่าครึ่งครึ่งแล้วกัน เราให้แล้วกัน มึงไม่ต้องมาดีใจ มึงทายผิดอ่ะ นี่ถ้ากูไม่กด ไม่กดให้ทายต่อเนี่ย มึงไปต่อ มึงไปต่อไม่ถูกเลยนะ ตัวที่สองเราอยากได้เป็น จี ที เราคิดว่า จี ที น่ะ น่าจะพอ น่าจะพอแบบ ให้มันงงเล่นได้อะ Black Hair ใช่ Dragon Ball ไม่เกี่ยว Dragon Ball เป็น Student ไม่ใช่ มาจากอนิเมะ ไม่ใช่ ตัวละครเป็นคนญี่ปุ่น ใช่ ขับมอเตอร์ไซค์ ใช่ใช่ มันมีจี มันมีรถมันอยู่ character เป็นสีชมพู ตอนนี้มันยังไม่วนเข้ามาไรเดอร์ใช่ไหม ไปก่อนไปก่อน เป็นนักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ ถ้านักวิทยาศาสตร์เนี่ย มันจะเป็นบิวแน่ๆ ต้องเป็นบิว ชัดที่สุดจะเป็นบิว Charge by Hunter คืออะไร ไม่ใช่ Hunter แล้วกัน ใส่หมวกไม่ใส่ Have Rival ไม่ character สีแดง ไม่ใช่ พระรองต้องเป็นสีน้ำเงินส่วนมากอะ ไม่ใช่ Relate Card มา มันมาการ์ดอีกแล้วเว้ย แต่มันยังไม่ได้เข้าไรเดอร์นะ เฮ้ย นี่ไง พูดถึง พูดถึงไรเดอร์ปุ๊บมันมาไรเดอร์เลย เอาแล้ว Military Strike ไม่เกี่ยวทหาร เป็นตำรวจจำไว้เป็นตำรวจไม่ใช่ทหาร เออ ญี่ปุ่นไม่มีทหารจำไว้ เออ เผื่อ เผื่อใคร เผื่อใครจะไปสอบนะ ญี่ปุ่นไม่มีทหาร หมายถึง หมายถึงปัจจุบันนะ ปัจจุบันญี่ปุ่นไม่มีทหาร อ่า ที่ใกล้เคียงกับคำว่าทหารที่สุดจะเป็นกองกำลังป้องกันตนเอง เออ แต่ไม่ใช่ทหาร ก็คือในปัจจุบันเนี้ยกองกำลังป้องกันตนเองมีหน้าที่เพื่อป้องกันประเทศไม่ใช่ ไม่ใช่เพื่อส่งออกไปสู้รบ ลิงก์กับสีเขียวไม่มี อ๋อเฟอร์นิเจอร์ทำเฟอร์นิเจอร์เหรอ ไม่ ตัวอะไรอะทำเฟอร์นิเจอร์เนี่ย orange ไม่ใช่ สีอ่ามีความลิงก์กับสีสีฟ้าสีน้ำเงิน character สีน้ำเงินใช่ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวกับแมลงใช่แมลงเป็นแมลงโดยแท้เลยเป็นแมลงทั้งเรื่องเลยเฮ้ย เฮ้ย super speed ว่ะ เอ้ยเดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ super speed มันของข้อที่แล้วนี่ว่ะเออเป็นแมลงอะถูกแล้ว เพราะว่า จี ที มันมันถ้าถ้าดูดีๆหน้ากากมันจะเป็นเหมือนด้วงเออ ไอ้เกือบตอบเป็นกาแท็กแล้ว ดีนะยังยังยังทัน ไม่มี super speed ไม่มีน้องสาว shooting game ไม่ใช่ ไม่ใช่ก็กูบอก ก็กูบอกแล้วว่าไม่มี super speed use gun ใช่ใช้ปืน Head Group Purple ไม่ใช่อะไรอ่ะ <laughs> Turkey ใช่ Link Character link to an animal มันไม่เชิงเป็นสัตว์มันเป็นแมลงมากกว่า แล้วเราก็ตอบไปแล้วด้วย เซอร์เบียหนังเหรอไม่ใช่ หนังอะไรอีกอะ มีความเชื่อมโยงกับสีแดงก็กูเชื่อมโยงกับสีน้ำเงินไปแล้ว มีพี่ชายไม่มี ใช้ปืนใช่ กูตอบไปสองรอบแล้วนะใช้ปืนอะ Another Sword เอ้ย Another World Sword Character is sent to another world ถูกส่งไปต่างโลกอิเซไกอีกแล้วเหรอ ถ้าไรเดอร์แนวอิเซไกอ่ะจะมีดีเคทตัวเดียว สู้กับหุ่นยนต์ไม่มีไม่ใช่มันไม่ใช่หุ่นยนต์ ไม่ เป็นโจรเหรอ ไอ้เหี้ย แล้วไอ้ที่กูตอบไอ้ที่กูตอบไปว่าเป็นตำรวจนี่ไม่มีมูลเหตุอะไรเหรอไม่มีไม่มีมูลฐานอะไรเลย ต่อสู้ด้วยดาบไม่ใช่ก็กูบอกมันมีปืนมึงจะเอาดาบไปทำหาอะไรเหรอ ไม่ได้ทำกระสุน policeman เอ้ามึงถามกูรอบที่ร้านแล้วนะเนี่ย เฮ้ยมันสี่สิบกว่าคำถามแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้เลยอะ Green color กูแต่ว่าเราทำให้มันงงได้นะจริงๆมี big ear ไม่มี ไรเดอร์อะไรมี big ear วะ ไม่ Wear a hat cap brown ไม่ กูตอบไปสองรอบแล้วนะ มึงไม่ มึงไม่เก็บคำตอบหน่อยเหรอ Have a red suit ไม่มีสีแดง สีน้ำเงินใช่ Night Collection ไม่มี Character White ไม่ขาว มันก็มันเป็นสีเงินแหละ อะไรอ่ะ ไม่ กูให้รอบสุดท้าย เอ้า จบแล้วเหรอ โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ตรงนี้ก็แล้วกัน เราคิดว่ามันก็สนุกดีนะ ในไม่แน่เราอาจจะมี อี พี ต่อไป <laughs> เป็น อี พี ต่อไปแต่ว่าเปลี่ยนหัวข้อ ไม่ได้เปลี่ยนหัวข้อจากไรเดอร์นะ แต่เป็นหัวข้อแบบหมวดตัวละครอ่ะ เออ อาจจะเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นตัวร้าย เปลี่ยนเป็นนางเอก หรือ อาจจะลองเปลี่ยนเป็นเซนไตอะไรก็แล้วแต่ เออ หรือถ้าใครอยากให้ทายเป็นอะไรเนี่ย แต่ขออย่าเป็น ขอแค่อย่าเป็นอนิเมะหรือหนังดังๆก็พอ เออ มันไม่งั้นมันทายง่าย <laughs> ถ้าเป็นอนิเมะมันทายง่าย เนี่ยหลอกขอแบบเป็นโทคุอย่างเงี้ย เห็นปะโทคุมันทายไม่ถูกเว้ย <laughs> ถ้าเป็นโทคุมัน มันมีข้อมูลนะ แต่มันทายไม่ถูก อยากให้ผมทายอะไรกับ Akinator เนี่ย เออ ลองคอมเมนต์กันมา เดี๋ยวคลิปต่อๆไปจะเอามาเล่นให้ดู สำหรับคลิปนี้ถ้าใครยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ ใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ไปด้วย ไว้เจอกันใหม่เป็นโอกาส see you.